วันนี้เรามาพูดถึงสถิติและการวิเคราะห์เลข 2 ตัวบนสำหรับงวดที่ 16 กรกฎาคม 2567 กันครับ จากการวิเคราะห์ข้อมูลที่ผ่านมา พบว่าเลข 6 และ 9 ปรากฏบ่อยในผลลัพธ์เลข 2 ตัวบน
เดี๋ยวเอาข้อมูลเลขสถิติ หวยออกในปี 67 ให้ AI มันดูก่อนนะครับ ว่าเขาจะวิเคราะห์ยังไง หวยออก ในปี 67 ทั้งหมดเลย เดี๋ยวให้ AI มัน ช่วยวิเคราะห์ ว่างวดวันที่ 16 กรกฎาคมที่ถึงเนี่ย ตัวไหนที่น่าสนใจ ไม่รู้จะได้หรือเปล่านะ ผมส่งข้อมูลให้แล้วช่วยวิเคราะห์หน่อย งวดวันที่ 16 กรกฎาคม 67 นี้ตัวไหนที่น่าสนใจ เขากำลังวิเคราะห์ ผมส่งไปให้แล้ว <coughs> รอประมวลผล
ได้ครับ จากข้อมูลที่คุณส่งมา เราจะมาดูสถิติของเลขที่ออกในงวดวันที่ 16 และวิเคราะห์เลขที่น่าสนใจครับ จากข้อมูล 16 มกราคม 2561 บน 9 19 ล่าง 61 16 กุมภาพันธ์ 2561 บน 395 ล่าง 43 16 มีนาคม 2561 บน 636 ล่าง 78 16 เมษายน 2561 บน 598 เช็ค49นั้น4ทพฤษภาคม 564 บน 694 ล่าง60 16 มิถุนายน 561 บน504วิเคราะห์เลขที่น่าสนใจ1เลขบน เลข6และ9ปรากฏบ่อยในผลของเลขบน เช่น6 0 6 5 98 6 9 5 4เลข6ปรากฏถึง 4 ครั้งในผลเลขบน เลขล่าง เลข6และ7ปรากฏบ่อยในผลของเลขล่าง เช่น6 41 7 48 79 60 341 เลข7ปรากฏถึง 3 ครั้งในผลเลขล่าง เลขที่น่าสนใจสำหรับงวดวันที่ 16 กรกฎาคม 2567 เลข 6 และ 9 สำหรับเลขบนเนื่องจากปรากฏบ่อย เลข 6 และ 7 สำหรับเลขล่างเนื่องจากมีการปรากฏบ่อย ดังนั้นเลขที่น่าสนใจสำหรับงวดวันที่ 16 กรกฎาคม 2567 อาจเป็นเลขที่มี 6 7 และ 9 รวมอยู่ครับ เช่น 669 7769 หรือ 77936 หวังว่าการวิเคราะห์นี้จะช่วยให้คุณมีแนวทางในการเลือกเลขสำหรับงวดถัดไปได้ครับ หากต้องการความช่วยเหลือเพิ่มเติมบอกได้นะครับ
วิเคราะห์เลขบน 2 ตัว เลขล่าง 2 ตัว ความเป็นไปได้ที่วิเคราะห์เมื่อสักครู่นี้ตัวไหนที่น่าสนใจ ขอบคุณ FC สนมนิวส์วาไรตี้ที่รับชมอยู่ด้วยนะครับ
สวัสดีครับทุกคน ขอบคุณทุกท่านที่รับชมคลิปจากช่องสนมนิวส์วาไรตี้กันอยู่นะครับ วันนี้เรามาพูดถึงสถิติและการวิเคราะห์เลข 2 ตัวบนสำหรับงวดที่ 16 กรกฎาคม 2567 กันครับ จากการวิเคราะห์ข้อมูลที่ผ่านมาพบว่าเลข 6 และ 9 ปรากฏบ่อยในผลลัพธ์เลข 2 ตัวบน ดังนั้นเลขที่น่าสนใจในงวดนี้คือ 96 60 98 หวังว่าข้อมูลและการวิเคราะห์นี้จะเป็นประโยชน์สำหรับทุกคนในการเลือกเลขสำหรับงวดถัดไปครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่องสนมนิวส์วาไรตี้เพื่อรับข้อมูลและเคล็ดลับดีๆในการเล่นลอตเตอรี่ครั้งต่อไปครับ ขอบคุณที่รับชมครับ
ขอบคุณครับ ท่านผู้ชมครับเมื่อสักครู่นี้ผมพูดกับ AI ให้เขาช่วยวิเคราะห์ซึ่งผมได้เอาข้อมูล ทั้งหมดนะครับในปีนี้ปี 67 ที่ออกมาแล้วที่ผ่านมา แล้วให้ AI วิเคราะห์ว่าความเป็นไปได้ในงวดถัดไปคืองวดวันที่ 16 กรกฎาคมที่จะถึงเนี่ยตัวไหนที่น่าสนใจซึ่ง AI บอกไว้นะครับว่าเดี๋ยวผมจะสรุปให้เพราะว่า AI เนี่ย พูดไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะฮะพูดไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ดังนั้นผมจะสรุปได้อย่างนี้นะครับหวยที่พบบ่อยที่สุดนะครับเลขก็คือเลข 6 และเลข 9 ที่ปรากฏบ่อยผลลัพธ์นะครับที่ปรากฏบ่อย ตัวบนนะตัวบนนะครับตัวบนจะมีดังนี้นะครับเอาย้ำอีกครั้งตัวบนจะมีดังนี้ ที่น่าสนใจนะครับเป็น AI ไม่ใช่ผมย้ำนะครับ AI ให้มา ตัวที่น่าสนใจคือ 69 ครับและ 96 6996 ใครชอบเลข 9669 ก็ตามได้นะครับอันนี้เป็นของ AI นะครับแล้วตัวต่อไปคือตัวเลข 60 6098 นั่นเองจำมาหรือเปล่าเอาเป็นว่า AI ให้มา 4 ตัวนี้ 6996 60 และก็ 98 ท่านผู้ชมครับ ชอบไหมตัวที่ AI ให้มาไม่รู้เหมือนกันว่า AI จะแม่นหรือเปล่าจะเดาถูกหรือเปล่าอันนี้เป็นแนวทางในการเสี่ยงโชคเสี่ยงลอตเตอรี่นะครับขอบคุณทุกท่านทุกคนที่เข้ามาติดตามรับชมฝากกด subscribe กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนสนมนิวส์วาไรตี้พบกันใหม่ในช่วงหน้าในคลิปหน้าขอให้ร่ำขอให้รวยขอให้มีโชคถูกหวยรวยเบอร์ทุกท่านทุกคนสุขภาพร่างกายแข็งแรงครับสวัสดีครับ